วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องอัดสตูดิโอเสียงทองนะครับที่ลาดพร้าวเสนานิคมนะครับมาอัดเสียงเพลงกระต่ายกับเต่ากันครับ
ตัวเธอเหมือนเป็นกระต่าย ตัวเราคล้ายดังกับเต่า ไม่เคยเข้าใจอะไรได้ทัน มีแค่ฉันคนเดียวที่วิ่งตามไป ไม่ว่าใครก็มองค้ำกันทั้งนั้น
เพลงนี้มันเป็นเพลงของผู้ชายคนหนึ่งที่อดทนมาถึงขีดสุดละคือทุกคนความอดทนก็คงมี limit อะคือพอมันมาถึงขีดสุดแล้วปุ๊บก็ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแบบผู้ชายผู้ชายอะก็ต้องแยกทางกันไปเหมือนเราอยู่ในเกมเขาเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันเหมือนไม่ใช่ความรักอะมันดูเป็นเกมมากกว่าเมโลดี้เพลงนี้มันเป็นเพลง ballad rock นะครับก็จะเป็นเพลง ballad rock ทรงเขาเรียกว่าอะไรเป็นทรงฟังง่ายย่อยง่าย คนฟังก็ไม่ต้องทำความเข้าใจกับตัวโครงสร้างมากฟังและย่อยง่ายครับคือได้ฟังเพลงนี้ตอนเพลงร้องไกด์มานะฮะก็พอเขาไกด์มาเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างพอดีพอดีตั้งแต่เขาไกด์มาเลยเหมือนเขาร้องมาแล้วเรารู้สึกว่า เขาเรียกอะไรเหมือนตัดเสื้อพอดีตัวกับการร้องของเขาคือเราแทบไม่ต้องบอกอะไรมาก ในสิ่งที่เขาเป็นมันเหมือนจะพอดีกับเพลงนี้เลยพอเราได้ฟังไกด์ที่เขาร้องมาก็เหมือนมันลงตัวเลยตั้งแต่แรกแบบวันนี้ร้องจริงเราก็บอกเอาแบบนั้นเลยนะเอาแบบที่ทำมาเลย ก็การทำงานกับวง MORE NINE คือน้องๆเป็นเด็กมีไฟนะครับแล้วก็เป็นเด็กขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมากันเป็นทีมเขาเรียกว่าเหมือนบางวง ก็อาจจะ คนนี้ไม่เกี่ยวกับเราคนนี้ก็ไม่มา วันนี้ไม่มี part ดนตรีชิ้นนี้ก็ไม่มาแต่ส่วนใหญ่วงนี้เขาก็จะทำงานกันเป็นทีมดูกลมเกลียวดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
สตู
สตูดิโอเสียงทองอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับผมเป็นฐานทัพการทำงานของพวกเรากับมอนายนะครับ
ใช่ครับ กับน้องๆ MORE NINE ซึ่งจริงๆเข้ามาหลายวันมากแล้วนะ
ใช่ ใช่จริงๆเราเข้ามาเรื่อยๆต่อเนื่องบางทีอาจจะมีเว้นหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เข้ามาเจอน้องๆก็สำหรับเพลงกระต่ายกับเต่านะครับจริงๆเป็นเพลงที่เราขึ้น
ครับผม
demo กันมาค่อนข้างใช้เวลามาสักพักนึงแล้ว
ครับ
ก็ผมว่าความยากของเพลงเนี่ยมันได้เป็นเรื่องของการสื่อสารของ การร้อง
ครับ
ซึ่งมันมีดนตรีที่เป็นท่อนที่แบบว่า กับเครื่องดนตรีเดี่ยวๆกับร้องเนี่ยมันค่อนข้างควบคุมยาก
อืม
เอาอยู่ยากแต่ว่าวันนี้ที่เรามาทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่าเพลงอะร้องเพลงนี้เข้าปากมาก
ใช่
เพราะจากที่เมื่อกี้พี่เบียร์นั่งอยู่ด้วยพี่เบียร์ถึงก็เอ่ยมาว่า
ใช่วันนี้
อุ๊ยนี่คืออารมณ์แบบนี้ใช่เลยง่ายแล้วใช่
ซึ่งวันนี้พี่ฟองเบียร์เข้ามาด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมพี่ฟองเบียร์ฟังน้องเพลงร้องไปสัก2 take ก็บอกเฮ้ยวันนี้ถือว่าร้องแบบอารมณ์เข้ากับ mood ของเพลง
ใช่ ก็คือ ถึงกับต้องถามเพลงว่าร้องรู้สึกง่ายกว่าเพลงก่อนหน้านี้
อ่า
รู้สึกว่าเขาร้องแล้วแบบ สบายๆ
อืม
เขาบอกใช่พี่เขารู้สึกว่าเข้าปากกับเนื้อหาของเพลงนี้มากอะไรอย่างงี้
อืม
ซึ่งมันก็ถ่ายทอดมาได้อย่างที่อยากได้ยินจริงๆด้วย
ครับผม มีปัญหาเจอปัญหาในส่วนไหนอะไรบ้างครับ
ปัญหาใน part ของการร้องวันนี้เท่าที่ฟังตัวเส้นร้องหลักอะไม่น่ามีปัญหาแต่ว่าเราจะมีตอนที่ช่วงหลังนี้ที่เราอัดคือช่วงอัดคอรัส
อ๋อ ต้องร้องคอรัสสดด้วย
ใช่แล้วก็
ไม่มีการเขียน
ไม่มีครับก็คือ
ร้องจริง
ไกด์ให้เพลงเขาฟังแล้วก็ให้เพลงเขาร้อง
ๆ ครับ
ซึ่งมันจะมีคู่ปกติเพลงเขาจะร้องเป็นแบบคู่สูงหน่อยในฮุกอะไรเงี้ยตอนที่ทำ
ครับ
demo ก็บอกว่ารอบนี้พี่ขอแบบช่องฮุกท่อนฮุกให้มันเป็นร้องเป็นคู่ต่ำ
อ
เพราะอยากให้มันอุ่นๆอุ้มกับเสียงของเพลงซึ่งพอร้องไกด์ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าโอเค
ุ่นๆ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราก็ไล่อัดให้เสร็จสมบูรณ์ครับ
part
ดนตรีพี่โอ่งเป็นไงบ้างพี่โอ่งคุมดนตรีเป็นหลักเลย
โอ้โฮ อย่างที่บอกไปหลาย ๆ ครั้งว่าวงนี้เนี่ย
อือฮึ
นักร้องน้องเพลงของเราเนี่ย
ฮะ
นอกจากร้องเพลงได้ดีแล้วก็ยังเล่นกีตาร์ได้ดีด้วย
ใช่
ก็อัดกีตาร์โปร่งในเพลงนี้เองซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ก็ทำออกมาได้ดีนะ
อือฮึ เขามั่นใจเขามั่นใจ
ใช่ๆๆในชิ้นอื่น ๆ ในพี่โก๊ะมือกีตาร์ของเรานี่ก็
อือฮึ
รอโซโล่อย่างเดียวเลยคนเนี้ย
คนนี้สายโซโล่
ใช่ สายประกวดเขาประกวดมาด้วย
<laughs>
ก็ถือว่า ทำได้ดีนะใน part ที่เป็นแบบโซโล่แบบจริง
อ่าฮะ
ๆ จังๆเนี่ยโก๊ะเนี่ยเล่นได้ดีได้เนียนสื่ออารมณ์ได้เลย
อือฮึ
แต่ว่าอาจจะมีพวกลูกเล็ก ๆ น้อยๆอย่างเช่นลูกที่แบบมัน
อืม
ลูกที่ว่าเขาอาจจะมองข้ามไงว่าเฮ้ยลูกนี้มันขนมขนมแต่เวลา
อืม อ่า
record จริงมันกลับกลายเป็นว่าทำงานลำบากเหมือนกัน
ใช่แอบเห็นพี่โอ่งมีหนึ่งช็อตที่พี่โอ่งบอกว่าโกะกลับไปทบทวนดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ๆๆเพราะว่าการซ้อมโซโล่อะไรมาเนี่ยของพี่โก้นี่คือเนียนเลยไม่ติดเลยพวกเล่นแบบเร็วๆเทคนิคต่างๆแต่ว่าบางลูกที่มันมาน้อยๆเนี่ยแต่ต้องสื่อสารอารมณ์ต้องแบบ
อ่าฮะ อือฮึ น้ำหนัก
ใช่น้ำหนัก
อืม
dynamic หรือว่าอารมณ์เนี่ยมันต้องได้เนี่ยอาจจะยังต้องมีการไปทำการบ้านมาแต่พอให้ทำการบ้านมาก็ถือว่าทำได้ดี
อ่า ทำได้ดีครับกลับมาก็ทำให้งานราบรื่นขึ้นแล้วกันถือว่าราบรื่นขึ้นอย่างแรกก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเขาอ่ะทั้งวงอ่ะอัดดนตรีแบบเต็มๆเลย
เออ ใช่ๆครับ ครับ ใช่ๆๆ 100%
100%เลยไม่ได้มีใครช่วย
ถูกต้อง
ถือว่าทำออกมาได้ น่าพอใจอ่ะ
ใน part กลองก็เรียบร้อยดีแล้วแล้วก็
เรียบร้อยดีแล้ว
น้องเพชรในการอัดเบสที่นี่ก็ถือว่าผมน่าได้คุมน้องเพชรนะ
พี่โอ่งเป็นคนคุม
ในการคุมอัดเบสก็โดยรวมเนี่ยดีมากน้ำหนัก
สะอาดเนื้อตัวสะอาดมากเลยน้องเพชรเนี่ย
เนื้อตัวดีเลยอ่ะคนเนี้ย ของจริงของแท้เลย
<laughs> เออ
เรียบร้อยเล่นสะอาดลูกคุมสั้นยาวอะไรได้ดีมากก็นะน้องเพชรนี่ถือว่า
เล่นสะอาด อ่าฮะ
นั่ง record ด้วยแล้วแบบมีความสุข
อ่า
คนกีตาร์นั่งเล่นกับคนเบสแบบนี้มันแบบเฮ้ยโอเค
อ่า
ใช่ครับ
ฝากไว้สำหรับจิ๊กโก๋อกหักทั้งหลายนะครับ หรือใครที่รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องตัดสินใจในการจะไปจากใครสักคนหนึ่งเพลงนี้น่าจะเหมาะสมกับคนที่อยู่ในอารมณ์นี้
สนุกอะไรนักหนา ถึงมาหลอกกันให้รัก และเล่นกับคำว่าไว้ใจ ของอเรื่องคิดจะอยู่ที่เธอ เรื่องเดียวพอแล้วอย่าให้ฉันอายไปกว่านี้